ปวดข้างขาหรือข้างเข่านอนตะแคงทับไม่ได้อาจจะเกิดจากหนึ่งนะครับ ถ้าท่านปวดบริเวณข้างเข่าด้านล่างตรงนี้นะครับ อาจจะเกิดจาก ไอ ที band นะครับ ตรงนี้ตรงนี้มีการปวดนะครับบางทีร้าวมาถึงที่บริเวณข้างเข่าได้เลย อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองครับ ถ้าท่านปวดบริเวณข้างขาแต่ลึกมาถึงบริเวณสะโพกตรงนี้ เวลานอนตะแคงแล้วทับโอ้โหปวดขึ้นมานะครับ เป็นอะไรได้บ้างนะครับ อาจจะเป็นถุงน้ำอักเสบนะครับ trochanteric bursitis ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนลึกเข้ามาด้านหลังอีกนิดนึงครับ ปวดลึกๆเข้าไปในสะโพกและร้าวลงขานะครับ อาจจะเป็นสลักเพชรจมก็ได้ และวิธีการรักษามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับกำลังใช้ Focused Shock Wave ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาเส้นข้างขาหรือเส้นข้างเข่าอักเสบโดยไม่ใช้ยานะครับ ทางเลือกอื่นๆมีอะไรได้บ้างนะครับ ก็เช่นการยืดนะครับ รวมถึงการฉีดยาเข้าไปนะครับ ในบางเคสนะครับที่บริเวณ trochanteric bursitis ตรงนี้ที่เราบอกมีถุงน้ำด้านบนใช่ไหมครับ ถ้าอยากกระตุ้นด้วยการยืดก่อนนะครับ หรือใช้ Focused Shock Wave หรือจะฉีดยาเข้าไปที่บริเวณนี้ก็ได้นะครับสำคัญอยู่ที่การวินิจฉัยนะครับ และรักษาได้ตรงจุดนะครับ สวัสดีครับ